สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป.5 เข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยกับครูกุ๊กกิ๊กนะคะ ในวันนี้ครูกิ๊กก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องคำสันธานค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ วันนี้ครูกิ๊กจะเฉลยแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า 9 จนถึงหน้า 12 ค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเฉลยแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูที่หน้า 9 กันเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกประโยคไปเขียนให้ตรงกับภาพ แล้วสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ ในหน้านี้นักเรียนจะได้คะแนนทั้งหมด 5 คะแนนค่ะ เรามาดูรูปภาพแรกกันเลยนะคะ รูปภาพแรกเป็นรูปภาพผู้หญิงนอนอยู่บนเตียงเติมประโยคว่า อ้อมไม่สบายเพราะเดินตากฝนเมื่อวานนี้ คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าเพราะค่ะ นักเรียนสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปรูปภาพที่2ค่ะ เติมประโยคว่าที่มักจะค้นคว้าจากหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าหรือ รูปภาพที่3เติมประโยคว่าสุดาชอบเล่นตุ๊กตา แต่มานะชอบถีบจักรยานค่ะ คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าแต่ ประโยคสุดท้ายนะคะ เติมประโยคว่าคุณพ่อและคุณแม่ชอบอ่านหนังสือ คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าและค่ะ เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละประโยคคือคำชนิดใด คำที่ขีดเส้นใต้นะคะ คือคำว่าเพราะ หรือ แต่ และ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะก็เป็นคำสันธานหรือคำเชื่อมนั่นเองค่ะ นักเรียนจะตอบคำสันธานหรือว่าตอบว่าคำเชื่อมก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองคำตอบเลยค่ะ เมื่อนักเรียนตรวจคำตอบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนรวมคะแนนค่ะ ทั้งหมด 5 คะแนน แต่ถ้าหากว่านักเรียนตอบผิดนะคะ ก็ให้แก้ไขด้วยปากกาสีแดงหรือดินสอสีแดงค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดมาที่หน้า 10 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่ให้นักเรียนเติมคำเชื่อมในช่องว่างให้เหมาะสมค่ะ ช่องละ 1 คะแนนรวม 5 คะแนนนะคะ ซึ่งข้อ 1.1 ถึง 1.5 นี้คำเชื่อมที่เราเติมจะไม่ซ้ำกันค่ะ ก็คือในแต่ละข้อนั้นจะไม่ใช้คำเดียวกันนั่นเอง เรามาดูข้อ 1.1 กันค่ะ เธอจุดๆๆฉันเป็นเพื่อนกัน คำเชื่อมที่เติมในข้อนี้นะคะ เธอกับฉันเนี่ยทำสิ่งที่เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นเติมคำว่า กับค่ะ กับเป็นคำเชื่อมที่แสดงความหมายคล้อยตามกันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 1.2 ตังเมชอบเล่นเทนนิส จุดๆๆกะละแมชอบเล่นปิงปอง ตังเมกับกะละแมทำสิ่งที่ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเติมคำเชื่อมคือคำว่า แต่ค่ะ คำว่าแต่เป็นคำเชื่อมที่เชื่อมเพื่อแสดงความหมายแตกต่างกัน ต่อไปข้อ 1.3 หมาจุดๆแมวเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์มาแต่สมัยโบราณ หมาแล้วก็แมวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเหมือนกันคล้อยตามการเติมคำว่า และค่ะ หมาและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์มาแต่สมัยโบราณ ต่อไปข้อ 1.4 พลอยกำลังเลือกว่าจะไปเที่ยวทะเลจุดๆไปเที่ยวน้ำตกพลอยต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวน้ำตก เป็นคำเชื่อมที่แสดงความหมายให้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคำเชื่อมที่ใช้ก็คือคำว่า หรือค่ะ ต่อไปข้อ 1.5 คณะสอบได้คะแนนดีจุดๆหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ เหตุที่ทำให้คณะสอบได้คะแนนดีก็เพราะว่าคณะทบทวนบทเรียนอยู่เสมอค่ะ จึงส่งผลให้คณะสอบได้คะแนนดี คำเชื่อมที่เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกันคือคำว่า เพราะค่ะ นักเรียนทำถูกกันไหมเอ่ย หากนักเรียนทำถูกก็ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ แล้วก็รวมคะแนน 5 คะแนนค่ะ แต่ถ้าหากว่านักเรียนทำผิดนะคะ ก็แก้ไขด้วยปากกาสีแดงเหมือนเดิมค่ะ เรายังอยู่ที่หน้า 10 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ ให้นักเรียนระบุคำเชื่อมในประโยค จากนั้นวิเคราะห์หน้าที่และการแสดงความหมายของคำเชื่อมในประโยคนั้น ซึ่งแต่ละข้อนะคะ นักเรียนก็จะต้องตอบว่าคำเชื่อมคืออะไร แล้วคำเชื่อมนั้นทำหน้าที่เชื่อมอะไร เชื่อมคำ เชื่อมกลุ่มคำ หรือว่าเชื่อมประโยค และตอบว่าคำเชื่อมนั้นแสดงความหมายอย่างไร ซึ่งการแสดงความหมายของคำเชื่อมก็มีทั้งหมด 4 ความหมายค่ะ คือแสดงความหมายคล้อยตามกัน แตกต่างกัน เป็นเหตุเป็นผลกัน และให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คุณพ่อและคุณแม่ชอบไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ คำเชื่อมคือคำว่า และ คำว่าและนะคะ ทำหน้าที่เชื่อมคำ ก็คือเชื่อมคำว่า คุณพ่อ และคุณแม่ค่ะ นักเรียนสังเกตคำที่อยู่ข้างหน้าคำว่าและนะคะ คำที่อยู่ข้างหน้าคำว่าและคือคำว่าคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเป็นคำ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมคำกับคำค่ะ ซึ่งคำที่อยู่ข้างหลังคำว่าและก็คือคำว่าคุณแม่ ต่อไป คุณพ่อและคุณแม่ชอบไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะคำว่าและในประโยคนี้นะคะแสดงความหมายคล้อยตามกันค่ะก็คือทั้งคุณพ่อและคุณแม่กระทำอย่างเดียวกันไปในทิศทางเดียวกัน ต่อไปข้อ 2.1 นนท์กับนันช่วยกันทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้คำเชื่อมคือคำว่า กับค่ะ ให้นักเรียนสังเกตคำที่อยู่ข้างหน้าคำว่ากับนะคะคำที่อยู่ข้างหน้าคำว่ากับคือคำว่านนแน่นอนนนคำเดียวสั้นๆไม่ใช่กลุ่มคำแล้วก็ไม่ใช่ประโยคแน่นอนเพราะฉะนั้นทำหน้าที่เชื่อมคำค่ะเชื่อมคำว่านนกับคำว่านันนะคะ คำว่ากับนี้ก็แสดงความหมายคล้อยตามกันค่ะ ซึ่งคำเชื่อมที่แสดงความหมายคล้อยตามกันนะคะก็จะมีคำว่ากับแล้วก็คำว่าและแค่2คำเท่านั้นค่ะเมื่อนักเรียนตรวจคำตอบเสร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนใส่คะแนนลงไปค่ะ2คะแนนซึ่งนักเรียนจะได้2คะแนนก็ต่อเมื่อนักเรียนทำถูกทุกช่องนะคะทั้ง5ช่องนี้ถ้าหากว่านักเรียนทำผิด1ช่องหรือ2ช่องขึ้นไป ก็จะไม่ได้คะแนนในข้อนี้ค่ะก็จะได้0นั่นเอง ไปให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า 11 ค่ะข้อ 2.2 ฉันทำการบ้านและทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง คำเชื่อมก็คือคำว่า และค่ะ คำว่าและนะคะทำหน้าที่เชื่อมอะไรให้นักเรียนมาดูข้อความที่อยู่ข้างหน้าและข้อความที่อยู่ข้างหลังคำว่าและค่ะข้อความที่อยู่ข้างหน้าคำว่าและก็คือฉันทำการบ้าน ฉันเป็นประธานทำเป็นกริยาการบ้านถูกทำเป็นกรรมค่ะเพราะฉะนั้นฉันทำการบ้านเนี่ยเป็นประโยคนะคะแต่เรามาดูข้อความที่อยู่ข้างหลังคำเชื่อมก่อน ทบทวนบทเรียนด้วยตัวเองทบทวนบทเรียนด้วยตนเองนะคะไม่มีประธานค่ะมีแต่ภาคแสดงนะคะเพราะฉะนั้นข้างหลังนี้จะเป็นกลุ่มคำค่ะ ถ้าหากว่าคำเชื่อมนี้ทำหน้าที่เชื่อมประโยคนะคะทั้งข้างหน้าและข้างหลังจะต้องเป็นประโยคค่ะแต่ถ้าหากว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นกลุ่มคำคำเชื่อมนี้ก็จะทำหน้าที่เชื่อมกลุ่มคำค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เติมกลุ่มคำนะคะกลุ่มคำที่1ตัดประธานออกค่ะ คือทำการบ้านกลุ่มคำที่2ทบทวนบทเรียนด้วยตนเองนะคะเพราะว่าเชื่อมกลุ่มคำจึงไม่ต้องมีประธานอยู่ข้างหน้าค่ะให้ตัดประธานออกนะคะ ต่อไปคำเชื่อมคำว่าและแสดงความหมายคล้อยตามกันค่ะ เพราะว่าทำการบ้านแล้วก็ทบทวนบทเรียนเป็นการกระทำที่ไปในแนวเดียวกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนขีดถูกค่ะ แล้วก็รวมคะแนนเหมือนเดิม ต่อไปข้อ 2.3 คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรง เพราะออกกำลังกายทุกวัน คำเชื่อมคือคำว่า เพราะค่ะ ทำหน้าที่เชื่อมอะไรก็เหมือนเดิมให้ดูข้อความที่อยู่ข้างหน้า และก็ข้อความที่อยู่ข้างหลังคำเชื่อมก็คือคำว่าเพราะนะคะ คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรง คุณลุงเป็นประธานค่ะ มีเป็นคำกริยาต้องเติมเต็มจำได้ไหมเอ่ย สุขภาพแข็งแรงเป็นส่วนเติมเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นข้างหน้านี้เป็นประโยคนะคะ แต่ข้างหลังออกกำลังกายทุกวัน มีแต่ภาคแสดงค่ะ ก็คือมีแต่กริยาไม่มีประธานนะคะ เพราะฉะนั้นคำเชื่อมคำว่าเพราะนี้ทำหน้าที่เชื่อมกลุ่มคำค่ะ กลุ่มคำที่1ตัดคุณลุงออกไปค่ะ ก็คือมีสุขภาพแข็งแรง กลุ่มคำที่2ออกกำลังกายทุกวันค่ะ แสดงความหมายอย่างไร คำว่าเพราะแสดงความหมายอย่างไรเอ่ย คำว่าเพราะแสดงความหมายเป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ โดยเหตุจะอยู่ข้างหลังแล้วผลจะอยู่ข้างหน้านะคะ เหตุเกิดมาจากคุณลุงออกกำลังกายทุกวัน จึงส่งผลให้คุณลุงนั้นมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนตรวจแล้วก็ให้รวมคะแนนค่ะ หากผิดช่องใดช่องหนึ่งนักเรียนก็จะได้0ทันทีนะคะ มาดูข้อ 2.4 กันค่ะ ยศมีความบกพร่องทางร่างกาย แต่เขาสามารถทำงานเลี้ยงชีพได้ คำเชื่อมในข้อนี้นะคะ คือคำว่า แต่ค่ะ คำว่าแต่ทำหน้าที่อะไร เรามาดูข้อความที่อยู่ข้างหน้ากับข้อความที่อยู่ข้างหลังคำว่าแต่ค่ะ ยศมีความบกพร่องทางร่างกาย ยศเป็นประธานค่ะ มีเป็นกริยาต้องเติมเต็ม เพราะฉะนั้นส่วนที่ตามหลังคำว่ามีก็คือส่วนเติมเต็มค่ะ เขาสามารถทำงานเลี้ยงชีพได้ เขาเป็นประธานค่ะ สามารถทำงานเลี้ยงชีพได้เป็นกริยา มีประธานและกริยาทั้งสองฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าแต่ทำหน้าที่เชื่อมประโยคค่ะ เชื่อมประโยคที่1ก็คือยศมีความบกพร่องทางร่างกาย ประโยคที่2เขาสามารถทำงานเลี้ยงชีพได้ค่ะ โดยคำว่าแต่นี้นะคะ ก็เป็นคำเชื่อมแสดงความหมายแตกต่างกันค่ะ เพราะถึงแม้ว่ายศจะมีความบกพร่องทางร่างกาย ยศจะเป็นผู้พิการ แต่เขาก็ยังสามารถทำงานเลี้ยงชีพได้นะคะ เมื่อนักเรียนตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนรวมคะแนนค่ะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องทำถูกทุกช่องถึงจะได้2คะแนนค่ะ หากทำผิดช่องใดช่องหนึ่งก็จะได้0คะแนนค่ะ ข้อ 2.5 เธอจะเข้าแข่งขันวิ่ง 100 เมตร หรือวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรนะคะ คำเชื่อมก็คือคำว่าหรือค่ะ ทำหน้าที่เชื่อมอะไรมาดูข้อความที่อยู่ข้างหน้าคำว่าหรือมีคำว่าเธอค่ะ ซึ่งเธอนั้นเป็นประธาน แต่ข้างหลังคำว่าหรือ วิ่งผลัด4คูณ100 เมตร เป็นคำกริยาค่ะ เพราะฉะนั้นข้างหลังไม่มีประธานนะคะคำว่าหรือในข้อนี้จึงทำหน้าที่เชื่อมกลุ่มคำค่ะ กลุ่มคำที่1ตัดคำว่าเธอออกนะคะ ก็จะเหลือจะเข้าแข่งขัน วิ่ง 100 เมตร กลุ่มคำที่2วิ่งผลัด4คูณ100 เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าหรือนี้ก็แสดงความหมาย ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ว่าจะเลือกแข่งขันอะไรดี เมื่อนักเรียนตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนรวมคะแนนเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อ2ใหญ่นี้นะคะ นักเรียนก็จะได้คะแนนเต็ม 10 คะแนน ต่อไปนะคะ เรามาดูหน้า 12 ค่ะ ข้อ 3 ให้นักเรียนแต่งประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกัน 2 ประโยค โดยใช้คำเชื่อมคือคำว่าเพราะค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะครูกิ๊กก็จะตรวจให้นักเรียนเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างอย่ากดสวิตช์ไฟขณะมือเปียก เพราะอาจถูกไฟดูดนะคะ นี่คือตัวอย่างประโยคของเขาค่ะ เป็นตัวอย่างประโยคที่แสดงความเป็นเหตุเป็นผลกัน โดยใช้คำเชื่อมคำว่าเพราะนะคะ ผลจะอยู่ข้างหน้าค่ะ นักเรียนอาจจะถูกไฟดูดได้หากนักเรียน กดสวิตช์ไฟขณะมือเปียก เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันค่ะ ครูกิ๊กก็มีตัวอย่างคำตอบมาให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฝ้ายไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะเธอไม่สบายค่ะ ซึ่งเหตุก็มาจากเธอไม่สบาย ผลจึงส่งผลให้ฝ้ายไม่ได้ไปโรงเรียนนั่นเอง ต่อไป ตัวอย่างอีกคำตอบหนึ่งนะคะ เราไม่ควรนอนดึก เพราะจะทำให้ตื่นสายค่ะ ผลก็คือ ตื่นสาย เหตุก็มาจาก ถ้าเรานอนดึกเราก็จะตื่นสายค่ะ นี่เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ ในข้อ 3 นี้นักเรียนไม่ต้องตรวจ เดี๋ยวครูกิ๊กจะตรวจให้ค่ะ ต่อไปนะคะ หน้า 12 ข้างล่าง เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องคำเชื่อมหรือคำสันธานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสรุปความรู้ค่ะ คำเชื่อมทำหน้าที่อะไร คำเชื่อมทำหน้าที่ 3 อย่างค่ะ ก็คือ เชื่อมคำ กลุ่มคำ แล้วก็เชื่อมประโยคเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งเชื่อมเพื่อแสดงความหมาย 4 ความหมายค่ะ ความหมายที่ 1 ก็คือความหมายคล้อยตามกัน ความหมายที่ 2 แตกต่างกัน ความหมายที่ 3 เป็นเหตุเป็นผลกัน และความหมายที่ 4 ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อนักเรียนตอบถูกนะคะ ก็ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปได้เลย แต่ถ้าหากนักเรียนตอบผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้แก้ไขด้วยปากกาสีแดงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีคะแนนค่ะ เดี๋ยวครูกิ๊กจะประเมินให้เองว่านักเรียนผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ หรือถ้านักเรียนต้องการประเมินตนเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูกิ๊กจะดูแล้วก็ประเมินให้อีกทีนึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้ตรวจแบบฝึกหัดไปแล้ว ทำถูกกันบ้างไหมเอ่ย เมื่อนักเรียนตรวจแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมรวมคะแนนนะคะ แล้วถ่ายภาพส่งลงในอัลบั้มส่งงานให้ครูกิ๊กเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วก็อ่านหนังสือกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย